ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Silent Hill Ascension Silent Hill Ascension เป็นเกมเล่นบนเว็บที่ให้ผู้เล่นร่วมกันโหวตสิ่งที่ตัวละครจะทำ ทำให้ถ้าหากเห็นฉากไหนที่ตัวละครตัดสินใจแปลกๆ หรือทำอะไรที่ไม่ make sense ก็ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่ผู้เล่นสามารถเลือกได้ และในบางฉากยังมีการหยิบเอาตัวละครที่ผู้เล่นสร้างมาใช้เป็นตัวประกอบทำให้ดูแปลกๆอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคือ Ascension มีเนื้อเรื่องที่น่าสับสน เพราะเป็นการพูดถึงสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในคนละสถานที่แต่ถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจยากหรือน่าสับสนขนาดนั้น ผมอยากให้รู้ว่าผมได้ลำดับเหตุการณ์บางส่วนให้ใหม่แล้ว และยังมีการสปอยเนื้อหาบางจุดก่อนที่จะมีการอธิบายจริงๆตามเนื้อเรื่องเพื่อความเข้าใจ ทีนี้ผมมีสองตัวละครหลักที่อยากให้เพื่อนๆจำกันให้ได้ก่อนครับ คนแรกคือแอสทริดแม่ของออซันที่มาเยี่ยมอิงกริดแม่ของเธอที่ป่วยติดเตียงในประเทศนอร์เวย์ ซึ่งจากคำพูดของอิงกริดทำให้เราได้รู้ว่าคาวไม่ใช่ทั้งพ่อและสามีที่ดีนักทำให้ถึงคาวจะรักลูกมากแค่ไหน แต่ลูกก็ไม่ได้รักเขาตอบ แต่หลังจากที่คาวเดินลงมาจากบ้านเพราะเห็นบางอย่างขยับได้ผ่านหน้าต่างชั้นบน เขาก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดและหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง แต่นั่นเหมือนจะเป็นแค่ความฝันเท่านั้น พอรู้สึกตัวอีกทีเขาก็ตื่นขึ้นมาข้างเตียงของอิงกริดที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาเลยโทรเรียกแอสทริดที่เป็นลูกสาวมาที่บ้านและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง แต่ในตอนที่แอสทริดขึ้นไปและพบว่าแม่ตายแล้ว เธอก็เจอเข็มฉีดยาหลอดหนึ่งที่คาวเผลอทำตกเอาไว้ แอสทริดเลยสงสัยว่าพ่ออาจจะเป็นคนทำให้แม่ของเธอตาย เมื่อเจ้าหน้าที่ฮาวเกนมาถึงเพื่อสืบสวนการตายของแม่ การสอบปากคำของเขาทำให้เราได้รู้ว่าชาวบ้านใกล้เคียงไม่ได้ชอบครอบครัวนี้กันนัก ขณะที่พวกเขาอาจจะดีใจด้วยซ้ำที่มีคนบ้านนี้ตาย แต่ฮาวเกนก็ยังให้เกียรติพวกเขาโดยการไม่ถามอะไรมากในช่วงเวลาน่าเศร้าแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นแอสทริดได้นำหลอดฉีดยาที่เธอเจอมาตรวจในโรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่ และพบว่าข้างในหลอดนั้นคือมอร์ฟีนที่แม่ของเธอไม่เคยได้รับการสั่งยาตัวนี้เลย แต่โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเพราะโรงเรียนโทรมาแจ้งว่าออซันลูกชายของเธอถูกพักการเรียนเพราะไปกัดเด็กคนอื่น ซึ่งที่บ้านเขาได้คุยกับออซันและเอวาตัวละครปริศนาคนใหม่ก็อยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งเธอบอกว่าเธอขออยู่ที่นี่สักพักเพราะถูกแม่ไล่ออกมาจากบ้าน ซึ่งก็เป็นเอวานี่แหละที่เชียร์ให้เขาบอกออซันว่าอิงกริดตายไปแล้ว และเล่าว่าตอนที่เธอเสียคุณย่าไป เธอก็อายุใกล้ๆกับออซัน ตอนนั้นพ่อของเธอเสียใจมากจนไม่ออกมาจากห้องเป็นสัปดาห์ แต่นั่นกลับทำให้แม่ของเธอโกรธยิ่งกว่าเดิม และเมื่อเอวาไปถามแม่ แม่ก็โกรธขึ้นไปอีก แต่จุดที่น่าสนใจก็คือออซันเหมือนจะไม่ได้ยินสิ่งที่คาวกับเอวาคุยกัน แม้ว่าเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นก็ตาม แต่ก็เพราะการคุยกับเอวาทำให้คาวยอมบอกออซันว่าอิงกริดที่เป็นคุณยายของเขาได้ตายไปแล้ว ซึ่งออซันก็ดูไม่ได้ตกใจอะไร แต่ในตอนที่คาวจะออกไปที่สวน ออซันก็บอกว่าเขาจะอยู่เล่นกับเพื่อนในจินตนาการที่ชื่อเซน ซึ่งออซันอธิบายว่าเซนคือผู้ชายในหมอก พอกลับมาถึงบ้านแอสทริดก็สอนลูกว่าการทำร้ายคนอื่นมันไม่ดี เพราะนอกจากมันจะเป็นการทำร้ายจิตใจของเขาเองแล้ว มันยังทำร้ายจิตใจของแอสทริดด้วย และนิสัยชอบทำร้ายคนอื่นก็เป็นนิสัยของอิงกริดซึ่งเขาไม่ควรทำตาม แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ในบ้านนี้มันพังขนาดไหน จากนั้นแอสทริดจะมาคุยกับเขาเรื่องมอร์ฟีนและมีปากเสียงกัน ซึ่งเขาก็เอาแต่บอกว่าการตายของอิงกริดไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เขากลับหลอนเห็นปีศาจอยู่ข้างหลังลูกสาว เขาเลยขว้างกระทะใส่มันทำให้แอสทริดเข้าใจผิดว่าเขาตั้งใจทำร้ายเธอ แอสทริดเลยพาออสันออกมาจากบ้าน และเอาเรื่องหลอดฉีดมอร์ฟีนไปบอกฮาวเกน แต่ฮาวเกนก็ยังใจดีให้โอกาสคาวสารภาพสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อลดโทษก่อนที่ฝ่ายชันสูตรจะสรุปผล แต่เขาก็ยังไม่ยอมพูดอะไรอยู่ดี คนที่สองที่ผมอยากให้เพื่อนๆจำได้คือเรเชลแม่ของเฟดในรัฐเพนซิลเวเนียลัทธิลับ The Foundation เชื่อว่ามนุษย์กำลังถูกความชั่วร้ายกัดกินจากภายใน และหน้าที่ของพวกเขาคือการปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระจากความชั่วร้ายนั้น ซึ่งเรเชลก็คือหนึ่งในสาวกคนสำคัญของลัทธินี้ แต่ระหว่างที่เรเชลทำพิธีกรรมสาบานให้กับจอยที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ หลังจากที่เธอใช้มีดกรีดฝ่ามือของจอยและกำลังจะกรีดข้อมืออีกข้างหนึ่ง จอยก็เปลี่ยนใจไม่ยอมทำพิธีต่อทำให้การสาบานล้มเหลว แต่ทั้งคู่กลับมองเห็นสัตว์ประหลาดที่กำลังใกล้เข้ามา เรเชลจึงพยายามสวดอ้อนวอนเพื่อขอให้เทพที่พวกเธอบูชายอมละเว้น และพยายามจะทำการสาบานต่อ แต่สัตว์ประหลาดก็เข้ามาฆ่าจอยในแทบจะทันที ซึ่งเซเวียที่เป็นหัวหน้ากลุ่มที่นี่ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ชันสูตรสรุปว่าจอยตายเพราะเส้นเลือดโป่งพอง แต่หลังจากเรเชลเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น เซเวียกลับมองว่าการมาของสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องดี มันเป็นเหมือนคำอวยพรเป็นปาฏิหาริย์และเรียกพวกมันว่า The Purifier ที่หมายถึงผู้ชำระล้าง เขาตีความเรื่องนี้ว่าจอยคือความชั่วร้าย พวกสัตว์ประหลาดเลยมาเพื่อเลือกให้เรเชลปกป้องทุกคน แต่คริสตาไม่คิดแบบนั้น เธอมองว่าเรเชลถูกสาปและเรื่องที่เรเชลเล่าเธออาจจะแต่งขึ้นมาเองก็ได้ แต่เซเวียก็บอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่สามารถตัดสินกันเองได้ และเรเชลจะต้องไปรับคำตัดสินจากกลุ่ม The Elder ซึ่งเขาก็แนะนำให้เรเชลพูดความจริง เพราะในคืนนี้เธอได้เห็นปาฏิหาริย์และมันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ หลังจากคุยกันจบเรเชลก็กลับมาที่บ้าน และบอกเรื่องที่จอยตายกับอีริกสามีของเธอ แต่เรเชลไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ เพราะเขาเป็นแค่สมาชิกระดับล่างเท่านั้น เอริกคิดว่าโทบี้ที่เป็นพี่ชายของจอยควรได้รู้เรื่องนี้ แต่เรเชลบอกว่าเธอยังไม่พร้อม เพราะโทบี้ไม่ชอบลัทธิ The Foundation มานานแล้ว และเรเชลก็เป็นคนชวนจอยเข้ามา เธอเลยไม่อยากได้ปัญหาเพิ่ม แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ตกลงว่าพวกเขาจะหาทางบอกโทบี้เรื่องการตายของจอยให้นุ่มนวลที่สุด เอริกเลยมาคุยกับโทบี้ที่บาร์ แต่ไม่ว่าจะพยายามนุ่มนวลขนาดไหน ความจริงก็ยังเหมือนเดิม คือจอยตายเพราะเรเชลชวนเธอเข้าลัทธิ The Foundation โทบี้เลยสาบานจะแก้แค้นเรเชลและ The Foundation ให้ได้ หลังจากเหตุการณ์ทั้งสองฝั่งเกิดขึ้น แอสทริดกับเรเชลที่อยู่คนละที่ และไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันก็เริ่มเห็นนิมิตของสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ถึงแม้เซเวียจะเชื่อว่าการได้เห็นสัตว์ประหลาดพวกนี้เป็นพร แต่เรเชลไม่มั่นใจแล้วว่านี่คือพรหรือคำสาปกันแน่ ที่สำคัญกับเธอตอนนี้คือจอยตายไปแล้ว และนั่นเป็นความผิดของเธอ นอกจากนี้พวกเธอยังมีอีกสองปัญหา คือเรื่องที่โทบี้ที่เดิมทีไม่ชอบ The Foundation อยู่แล้ว กลายเป็นภัยต่อลัทธิยิ่งกว่าเดิม และเรื่องที่เอริกกำลังสงสัยสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เซเวียก็ยังไม่ตัดสินใจอะไร และบอกให้เรเชลหาทางจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ในคืนนั้นเธอเลยยอมเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้เอริกฟังว่าระหว่างพิธีกรรม นอกจากเธอกับจอยแล้ว เธอยังได้เห็นสัตว์ประหลาดอีกด้วย ที่เธอไม่ได้บอกก็คือ ตอนนี้เธอเห็นพวกมันอยู่ในบ้านด้วย แต่เธอก็ยังบอกให้เอริกรีบไปหาลูก และเตรียมตัวไปที่ The Foundation เพราะตอนนี้บ้านไม่ปลอดภัยแล้ว ด้านโทบี้ก็เห็นภาพหลอน ไม่ว่าจะเป็นการได้เห็นศพของจอย หรือการได้คุยกับจอยที่ตายไปแล้ว ที่บอกให้เขาเผา The Foundation ซะ เพราะต่อให้หาหลักฐานได้ก็ไม่มีใครเชื่อคนขี้เมาอย่างเขา ส่วนเรเชลก็เอาเฟดไปฝากไว้กับเอริกก่อนที่เธอจะไปให้ปากคำกับ The Elder ซึ่งเรเชลสารภาพว่าสิ่งที่ทำให้พิธีกรรมผิดพลาด
Out of or humility,
คือความลังเลของเธอ
you must decide how to judge the work
เองหลังจากได้ฟังเรื่องทั้งหมด บาบาร่าหนึ่งใน The Elder ก็เชื่อว่าการที่เรเชลเห็นสัตว์ประหลาดพวกนี้เป็นสัญญาณของเรื่องร้ายทำให้ในขณะที่เซเวียมองว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้คือ
You were very much Why is
The Purifier ที่เป็นเรื่องดี บาบาร่าก็เชื่อว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้คือ The Withering ที่จะนำไปสู่วันสิ้นโลกและมันกำลังเกิดขึ้นที่นี่ เธอจึงเสนอให้มีการทำพิธีชำระล้างเพื่อขัดขวาง เรเชลเลยต้องมองหาผู้ช่วยที่จะมอบความแข็งแกร่งให้กับเธอได้ แต่แทนที่จะเลือกเอริกที่เป็นสามี เซเวียกลับเสนอคริสตาที่ไม่ถูกกันกับเรเชล และบาบาร่าเองก็เสนอตัวเธอด้วยเช่นกัน ตัดมาที่โทบี้เขายังคงเป็นขี้เมาดื่มหนักอยู่ในบาร์ประจำของเขา แต่อดีตสมาชิก The Foundation คนหนึ่งก็เข้ามาหา ซึ่งเธอก็เห็นใจที่โทบี้ต้องเสียน้องสาวไป เพราะเธอเองก็เสียเพื่อนในโรงงานถลุงเหล็กไปเหมือนกัน เธอเลยแนะนำให้เขาอยู่ห่าง The Foundation มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และบอกว่าลัทธิกำลังเตรียมการใหญ่บางอย่างอยู่ โทบี้เลยพูดขึ้นมาว่าเอริกที่เป็นเพื่อนของเขายังอยู่ใน The Foundation แต่ถามไปก็คงไม่ยอมบอกอะไร เพราะเอริกกลัวเรเชลที่เป็นภรรยา แต่การที่เอริกทำตามคำสั่งของเรเชลก็ทำให้เขาดูเป็นคนหัวอ่อนด้วย โทบี้ที่อยากรู้ว่าการใหญ่ที่ The Foundation กำลังเตรียมอยู่คืออะไรเลยไปขอร้องเอริก จนรู้มาว่าเรเชลกำลังเตรียมทำพิธีใหญ่บางอย่างในคืนพรุ่งนี้ แต่หลังจากที่โทบี้เดินออกมาจากร้าน ข้างนอกกลับเต็มไปด้วยหมอกกับขี้เถ้าและได้เห็นภาพหลอนของจอยที่ถูกแทงด้วยตะปูขนาดใหญ่ทั่วทั้งตัว ซึ่งเธอบอกว่าเธอต้องการคำตอบ ความยุติธรรม และเลือดก่อนที่ร่างของเธอจะหายไป ที่นอร์เวย์เขาก็กำลังดื่มเหล้าอยู่ในบาร์และบ่นกับเลโยที่เป็นบาร์เทนเดอร์เรื่องแอสทริดกับฮอร์แกนและสัตว์ประหลาดที่เขาได้เห็นในคืนที่แอสทริดตาย ซึ่งเขาเชื่อว่าสัตว์ประหลาดคือสิ่งที่ฆ่าภรรยาของเขา เลโยเลยแนะนำให้เขาเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจซะ แต่พอเขาบอกว่าในคืนที่อิงกริดตายเขาเห็นเงาของบางสิ่งจากทางหน้าต่าง ฮอร์แกนกลับไม่เชื่อและคิดว่าเขาน่าจะแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนความผิด แต่สุดท้ายเขาก็ถูกปล่อยตัวเพราะฝ่ายชันสูตรสรุปว่าอิงกริดตายเพราะอาการป่วยของเธอจริงๆ ทำให้คดีของอิงกริดถูกปัดตกไป ขณะที่แอสทริดกำลังโทรหาบริตน้องสาวของเธอเพื่อชวนมางานศพของแม่ แต่ด้วยความที่บริตมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแม่จนเธอต้องออกจากบ้านไปทำให้บริตปฏิเสธที่จะมาร่วมงาน แต่หลังจากที่บริตตัดสายไป ออซันที่ก่อนหน้านี้เตะบอลอยู่ไม่ไกลกลับหายตัวเข้าไปในหมอก และแอสทริดที่ตามหาลูกก็หลงเข้ามาในอีกมิติหนึ่งที่เรียกว่า The Other World ที่นั่นแอสทริดจะได้เจอกับสัตว์ประหลาด แต่ก็ได้ผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่งช่วยเธอเอาไว้ด้วยไม้เบสบอล แต่เธอก็เห็นชายคนหนึ่งถือลูกบอลของลูกชายเธออยู่ แอสทริดเลยจะเดินเข้าไปถามพร้อมกับไม้เบสบอลที่ผู้หญิงปริศนาให้เธอมาด้วย แต่พอเข้าใกล้ผู้ชายคนนั้นกลับหายไป และแอสทริดก็กลับมาที่โลกจริง ซึ่งก็โชคดีที่มีคนเจอออซานเดินหลงอยู่ในหมอก เลยพาเขากลับมาหาแอสทริด แต่พอครอบครัวของแอสทริดมีชื่อเสียงที่ไม่ดีสำหรับคนแถวนี้ คนแปลกหน้าเลยจะโทรแจ้งให้กรมคุ้มครองเด็กมาประสานงานต่อ ด้านคาร์ลก็กำลังโทรคุยกับบริตที่สนิทกับเขามากกว่า ซึ่งเธอยืนยันว่าจะไม่กลับมาเจอกับพี่น้องคนอื่นๆ และบอกว่าถ้าพ่ออยากเจอเธอขอให้พ่อมาหาเธอหลังจบงานศพดีกว่า แต่หลังจากวางสายไปเอวาก็พาเขามาดูซากอะไรบางอย่างใกล้บ้าน แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีสัตว์ที่เป็นอันตรายอยู่ในป่าแถวนี้ เอวาเลยขอให้คาร์ลสอนวิธียิงปืนกับเธอ ซึ่งเขาก็กลัวว่าแม่ของเอวาจะไม่พอใจ แต่เขาจะลองคิดเรื่องนี้ดู ด้านเรเชลก็เริ่มทำพิธีกรรมชำระล้างคู่กับคริสตาเพื่อทำให้ The Withering หายไป แต่หลังจากที่คริสตาเริ่มทำพิธีด้วยการกรีดแขนทั้งสองข้างของเรเชล โทบี้กลับบุกเข้ามาและปาระเบิดขวด ซึ่งผลของพิธีกรรมที่ถูกขัดขวางก็ทำให้เรเชลหมดสติไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีเธอก็เห็นสัตว์ประหลาดที่กำลังจะทำร้ายโทบี้ แต่เอริกก็ปลุกเธอขึ้นมา และเหมือนว่าในห้องนี้จะมีแค่เอริกคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องสัตว์ประหลาดที่เรเชลเห็นเมื่อกี้เลย แต่โทบี้เห็นและเข้าใจผิดว่า The Foundation พยายามอัญเชิญสัตว์ประหลาด เขาเลยตั้งใจจะแฉให้ทุกคนรู้ สมาชิก The Foundation เชื่อว่าตอนนี้ The Withering กำลังแพร่กระจาย และพวกเธอต้องหาทางหยุดมันให้ได้ ซึ่งถึงแม้จะยังไม่สามารถระบุได้ว่าต้นตอของ The Withering คืออะไร แต่บาบาร่าเชื่อว่าใครก็ตามที่มองเห็นสัตว์ประหลาด คือคนที่ถูกมันสัมผัสแล้วรวมถึงโทบี้ด้วย เรเชลเลยบอกว่าเธอจะขอให้เอริกไปบอกให้โทบี้อยู่เงียบๆสักพัก แต่ในขณะที่โทบี้กำลังซื้อเหล้าเขาก็เห็นจอยอีกครั้งและพูดถึงความผิดบางอย่างที่เขาเคยทำที่โรงเหล็ก ซึ่งเป็นเรื่องที่รู้กันทั่วไป เพราะพนักงานขายของก็ทักเขาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน แต่โทบี้ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเขา และเป็นเมืองนี้ต่างหากที่ควรจะขอโทษที่ทำไม่ดีกับเขา แต่พอออกมาจากร้านโทบี้ก็ได้ยินเสียงของจอยอีก ซึ่งเขาก็ขอโทษเธอที่ไม่สามารถเป็นพี่ที่ดีได้ แต่จอยกลับสำลักเอาสัตว์ประหลาดออกมา แล้วสัตว์ประหลาดนั้นก็กลายร่างเป็นเรเชล โทบี้เลยวิ่งหนีไปด้านเรเชลก็กลับมาถึงบ้านและสงสัยว่าโทบี้รู้เรื่องพิธีกรรมคืนนี้ได้ยังไง เอริกเลยยอมสารภาพว่าเขาเป็นคนบอกเอง เรเชลเลยบอกว่าโทบี้กำลังหลอกใช้ความสงสารของเขาอยู่ แต่มันก็ยากสำหรับเอริกที่จะปฏิเสธ เพราะพวกเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และเอริกก็หวังว่าพวกเขาจะกลับไปเป็นแบบนั้นได้ แม้ลึกๆจะรู้ว่าไม่มีหวังก็ตาม ไม่ว่ายังไงก็ตาม เรเชลก็ยังขอให้เอริกไปบอกกับโทบี้ว่าให้ทำตัวเงียบๆ เพราะสิ่งที่เขาทำอาจทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ ซึ่งเอริกก็รับปากว่าเขาจะพยายามด้านโทบี้ระหว่างที่เขากำลังเขียนเรื่องสัตว์ประหลาดที่เขาเห็นในลัทธิ The Foundation เอริกก็เข้ามาคุยด้วย แต่เขาไม่สามารถโน้มน้าวโทบี้ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นโทบี้ที่โน้มน้าวว่าสุดท้าย The Foundation จะทำให้ครอบครัวของเอริกตายกันหมดมากกว่า ในช่วงเวลาเดียวกันเซเวียก็บอกกับเรเชลว่าเขาอยากชวนโทบี้มาเข้าลัทธิ โดยเขาไม่สนว่าเรเชลจะใช้วิธีไหน จะอ้างว่าเขามองเห็น The Withering และ The Foundation สามารถปกป้องเขาได้ หรือจะให้เรเชลแสดงออกว่าเขาเสียใจกับการตายของจอยแล้วดึงเข้ามาก็ได้ เรเชลไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนั้น แต่ในเมื่อนี้เป็นคำสั่งของเซเวียที่มียศสูงกว่า เธอก็ต้องทำตาม และเขายังสั่งว่าอย่าให้บาบาร่ารู้เรื่องนี้อีกด้วย ด้านคาร์ลก็นำซากอะไรก็ตามที่เขาเจอมาฝัง เอวาเลยบอกว่าเธอเคยเจอซากกระต่ายเหมือนกัน แต่สภาพของมันแทบจำไม่ได้ แต่แทนที่จะฝัง เอวากลับนำมันมาศึกษาที่บ้านทำให้แม่ของเธอไม่พอใจ ซึ่งเธอคิดว่าตัวใดก็ตามที่ฆ่ากระต่ายในตอนนั้น อาจจะเป็นคนทำให้เกิดซากพวกนี้ขึ้นด้วยก็ได้ ขณะที่คาร์ลคิดว่าชาวเมืองที่ไม่พอใจครอบครัวของเขาน่าจะทำมาแกล้งมากกว่า แต่เอวาถามว่าทำไมชาวเมืองถึงไม่ชอบครอบครัวของคาวเขาก็ไม่ยอมตอบ
Just matted fur on flesh.
และบอกให้เอวากลับบ้านไปซะเพราะแถวนี้ไม่ปลอดภัยแต่ระหว่างที่คุยกันอยู่พวกเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดสี่ขารูปร่างคล้ายสุนัขโจมตีโชคดีที่เขาใช้ปืนยิงไล่มันไปได้เขาเลยตกลงจะสอนวิธียิงปืนให้กับเอวาแต่หลังจากที่เธอกลับบ้านไปเขาก็พบว่าเมธที่เป็นแฟนเก่าของเขาและเป็นน้องสาวของอิงกฤษที่เพิ่งตายไปได้แวะมาหา
Yeah.
เขา
Come in.
ส่วนแอสทริดเธอได้เจอกับออโรราเจ้าหน้าที่จากกรมคุ้มครอง
Was Make Aurora and I can go check on
เด็กซึ่งเธอดูเป็นมิตรกว่าที่แอสทริดวาดภาพเอาไว้มากถึงอย่างนั้นแอสทริดก็ยังบอกเธอแค่ว่าเธอหลงกับออซันเพราะหมอกที่หนาจัดซึ่งออโรราก็จะรายงานไปตามนั้น
Not interested in removing a child
แต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างที่สามารถใช้ได้ เพราะไม่ว่ายังไงพ่อแม่ก็ต้องดูแลลูกให้
I don't
ดีจากนั้นออโรราก็มาคุยกับออซันต่อ
I'd like to in more confirm things have settled down
ซึ่งเขาบอกว่าเขายกลูกบอลให้เซนแต่เซนกลับทำมันหายไปถึงแม้กรม
Maybe he can start with a gesture to show that his needs are important.
คุ้มครองเด็กจะขึ้นชื่อเรื่องการ พรากลูกจากพ่อแม่ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูให้ดี ได้
He mentioned wanting
แต่ออโรราจะไม่ทำแบบนั้นหากไม่จำเป็นจริงๆเธอเลยจะนัดเจอกับแอสทริดอีก สองสาม ครั้งเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มซึ่งเธอก็แนะนำว่าให้แอสทริดเริ่มจากการแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ลูกต้องการสำคัญ
My mother Suppose with her gone,
กับเธอครับ
there's no harm in it.